ถนนนี่
สวัสดีค่ะมื้อนี้ครูอิงเอ่อเอาเนื้อถั่วเหลืองมาส่ง เอ่อถุงเงินฟาร์ม ถุงเงินฟาร์มนี่เป็นคอกบ้านๆค่ะคอกบ้านๆที่เพิ่นเลี้ยงควายงามนะคะ มาอ่าเขาเรียกว่า มาติดตามผล การใช้ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองใส่ซึ่ง <laughs> เนื้อถั่วเหลืองนะคะยี่ห้อของเพิ่นก็คืออ่ายี่ห้อสายเซิงนะคะของสอ รุ่งเรืองฟาร์มนะคะครูอิงมาส่งเพิ่นรอบก่อนนี่ถุงหนึ่งนะคะ เพิ่นมีเอ่อควายงามนะคะ อยู่สองแม่แล้วก็ควายหน่อย สองโตวผู้ตัวหนึ่งนะคะ แม่ตัวหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความแม่ เอ่อว่าสู่ฟังซะก่อนเนาะว่า หลังจากใส่เนื้อถั่วเหลืองแล้ว นะคะอ่าผลของการใช้เนื้อถั่วเหลืองเป็นจังใดนะคะ ไปพออีแม่ จักบาทก่อนค่ะ เอาเด้อให้เบิงให้เบิงเอ่อควายหน่อยตัวนี้ก่อนค่ะ เนี่ยควายหน่อยตัวนี้ก็คือ เจ้าของเพิ่นกำลังมาหาครูอิงค่ะตอนเนี้ย แต่ให้เบิงซะก่อน
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมา
ให้เบิงเพิ่นซะก่อนควายหน่อยตัวนี้
สายฟ้า
แข้งขาแข้งขางามค่ะ แข้งขางามดี แข้งขาใหญ่ โตต้นดีนะคะหน้าเบ้ออกแล้วลำโตกำลังเป็นควายใหญ่แล้ว <laughs> เป็นโตควายแล้วควายหน่อยเป็นโตควายแล้วค่ะ
ปันบักพี่พวนนี่สีเพิ่น
สีงามเด้ค่ะ
แดงห้วนห้วนเลยเด้
เพราะว่าเนื้อถั่วเหลืองตัวนี้นะคะ มันบำรุงไอ้สีผิวบำรุงสีขนพร้อม เป็นจะได้แม่ผลของการใส่เนื้อถั่วเหลือง
ก็ดีแล้วเพราะว่าแม่โตแม่มันบ่เคยมีน้ำนมย่อยจักเทื่อเลยแต่พัดใส่เพิ่นนี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่มันตัวนี้บ่ค่ะ
แม่น
แม่ควายผูน้อยนี่บ่ค่ะ
แม่ควายผู้น้อยนี่ล่ะ
โอ้ อันที่เห็นผลได้ชัดเจนคือน้ำนมติค่ะ
คือน้ำนม
มันเป็นจังไดแน่ค่ะ
เป็นน้ำ
หลังจากกินแล้ว
กินแล้วน้ำนมกะหลายผิวกะงาม
อืม ผิวก็งามขึ้น
แม่นงามขึ้นขนกะงาม
ขนก็งามขึ้น นั่น <laughs> ได้ผลดีเนาะ
ได้ผลอยู่ยังว่ายังว่าสิติดตามเอาประจำเลยล่ะวันนี้
สีทองขึ้นเด้อค่ะ แม่นสีทองสีทองขึ้นแม่นบ่
แม่น
นั่นตัวน้อยนี่ก็คือกระดูกกระเดี่ยวขึ้น
ตัวน้อยๆผิวงามดังขานี่แดง
อืม
งามยังว่า
แดงงามเนาะ
แม่น
นั่นมื้อนี้คุยกันมาส่งให้ซองกระสอบบาทนี้นะคะกินอย่างยาวโลดบัดนี้อย่าว่าให้กินหลายกว่าเก่าเด้อบาทนี้ <laughs>
โลมานอนระบาด
นอนแล้วค่ะ
อิ่มแล้วเนี่ยคันว่าอิ่มนี่บ่มีนอนดอกกวนแล้ว
นี่ล่ะมาเบิ่งค่ะหนึ่งสีงามขึ้นหลายกว่าเก่าได้หั่น สีทองสีเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่เข้าระสีดอกเหล้ามาแล้วเจ้าของเพิ่น
สีมัน
โอ้ยเบิ่งเด้องามคัก
มันก็ออก
ให้ไปให้ไปถือน้ำบัดนี้โอ้ย
ติ
ที่นี่ให้งามถือน้ำ
แต่เก่าแดงจึงคืนเดี๋ยวนี้เหลืองเลยบ่ค่ะ
เหลือง
เหลืองทองเลย
โอ้ยหลังขนงามยังว่า
นั่น
มันแดงอีกซี่เป็นอีกซี่
<laughs> หวัดดีค่ะ
อ่าใช่ขนก็ยัง
เอาเอามันคือมันคืองามขึ้นกว่าเก่าเดี๋ยวนี้มันตัวเก่าหรือตัวใหม่
ตัวไม่
เบิ่งแน่หั่น
มันตัวไม่
มักนี่คืองามคักมันสิซ้ำแม่มันแล้ว
ไงครับ
อันนี้เจ้าของเพิ่นซื้อหยังก่อนนะ
เอครับ
น้องเอบ่ค่ะ
ครับผม
อายุบ้านใดล่ะเจ้า
อยู่บ้านซาด
บ้านชาติ
ตำบลหนองพอ
ตำบลหนองพ่อ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ร้อยเอ็ดเนาะไอ ใส่เนื้อถั่วเหลืองเบิดจักกระสอบแล้วได้ควายโตจังสิ
หนึ่งกระสอบครับ
กระสอบเดียวหนึง
กระสอบเดียว
แล้วบัดนี้ปริมาณการให้ให้เท่าใดค่ะ
ให้ แก้วแก้วน้ำเฮานี่ไหมครับ
เอามาเบิงเอามาเบิงให้พี่ให้น้องเบิงเพิ่นจังสิเชื่อ ลางคนว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิทำใจได้คือให้น้อยก็เดียกระดอแท้ <laughs>
แต่ว่าบ่บ่บ่เกินนั่น
ค่ะ
ให้ตัวละแก้ว
อืมค่ะ
พอดีบนตัวนั่นก็เดี๋ยวนี้ก็สีงามเด้นั่นอีตัวนั่นนั่น
เดี๋ยวสิพาไปเบิงน้องสาวไอ้ไอ้น้องของเราลูกบิ๊กอุทัยเนาะ
บิ๊กอุทัย
ตัวแม่
ตัวแม่
ใส่ละแก้วหนึ่ง
แก้วนี่
แก้วซ้ำนี่
แก้วสแตนเลส
แม่นแก้วซ้ำนี่
นั่นแก้วสแตนเลสแก้วซ้ำนี่หนึ่งเนาะซ้ำแก้วน้ำเฮานี่แหละ
ครับผม ซ้ำแก้วน้ำเฮาครับ
ให้คู่โต
ให้คู่โตครับ
บัดนี้พ้นบัดนี้ ตัวแม่กินแล้วเป็นจังไดตัวแม่ให้นมลูกนี่
กา
น้ำนม
น้ำนมดีเลยครับ
น้ำนมดี
น้ำนมดีเลย
ย่อยซะซะ
ครับผม
ย่อยซะซะเสือความผู้อิงบ่บาดนี้
เพราะว่าลูกกินก็กินน้อยเดียวก็อิ่มแล้ว
บัดนี้กะ แม่นบ่
บ่ได้กินหลายคือแตะกี้
โอ้เบิ่งในเบิ่งลูกแม่แต่ลูกชายเพิ่นนี่เป็นลูกไผเกาะ
ลูกกันบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ลูกชายบิ๊กเบิร์ด
มีเจ้าของแล้วติ
มีเจ้าของเหรอ
นั่นเด้นะคะ ก็คือว่าควายงามเนี่ยค่ะอยู่ซอกอยู่หลืบได้นะคะเขาก็เลี้ยวเห็นค่ะก็มีเจ้าของเด้บ่ได้ใหญ่เด้ค่ะ บ่ได้ใหญ่จังสิมีคนมาปั่นเด้ค่ะเขาปั่นแต่น้อยพุ่นเด้นี่แม่นบ่ ลูกเพิ่นเป็นลูกไผ
ที่บาดปาก
อะไร
ยา
ลูกเพิ่นเป็นลูกไผ ไอ้แม่เพิ่นน่ะเป็นลูกไผ
แม่เพิ่นเขาว่าเป็นลูก อ่าที่ยังล่ะ
อัน
ลูกกันเบิ่มพันล้านครับ
โอ้นี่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 
แต่ว่าบ่มีใบบ่มีเอกสาร
ค่ะมันเป็นยังดอกค่ะลูกไผก็สร้างให้ลูกงามแข้งขาเราใหญ่
นั่นงาม
เบิ่งแน่พวกหางใหญ่โอ้ยให้ลูกจังสีมันก็มานแล้วเนาะค่ะมันก็ค้ำก็คูณแล้วเนาะ
อืม
อันนี้คือผลของการใส่เนื้อถั่วเหลืองแค่กระสอบเดียวค่ะบาดนี้อันควายตัวหนึ่งที่ครูอิงเห็นชัดเจนมารอบก่อนบ่เป็นจังสีเด้อค่ะครูอิงสิพาไปเบิ่งไปไปเบิ่งอีนางหน่อย
อ่า
น้องหยังเนาะค่ะนี่
น้องกัญญา
น้องกัญญาเป็นลูกไผค่ะ
มีกู้ไทยครับ
ลูกสาวบิ๊กอุทัยป้านเหลืองทองเลยตะเกาคือบ่ได้เป็นสีนี่
เรื่องต้องเลยครับ
อุ้ยคือสีงามแท้ เป็นคือกันเบิดเลยเด้อสีจังสีออกมาข้างนอกได้บ่ค่ะ
ได้เลยครับ
ปาดงามคัก
ออก
เอ้ยงามงามงาม ออกได้บ่ดา แต่เก่าสีมันเป็นสีดำๆจักหน่อยเด้อค่ะสีบ่ได้ สีบ่ได้เหลืองจังสี
ยูหันว่าอะไรหอยเยอะ นั่นละ ตะกี้บนเหลืองเป็นบนเหลือง
ตะกี้บ่เหลืองเนาะ
บนเหลืองครับปานนี้
โอ้ยงามคัก
มาลูกมา ออกมาเร็ว
ไล่ก่อนก็ได้ค่ะออกมาโชว์ความสวยหน่อยลูกเร็ว
มาเร็ว
พูนะอู้ยออกมาขนองแห่งทองคักเด้อ มาลูกมาเร็วมาลูกมาแม่อยู่ใกล้ๆก็ได้มา
บ่ย่าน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 
สีทองเลยครับกินแค่กระสอบเดียว
อุ้ยมาค่ะย้ำมาค่ะ
อ๋อ มาแล้วนี่แหละครับ
เอ้ย พูนะพูนะ
ความผสมครับ
โอ้ยพูนะเก่งกระดอ
ลงไปลงไป
เก่งกระดอ
ผสม
พร้อมผสม ตอนคู่อิงมาน่ะจอยจอยเด้อค่ะอีนางหน่อยนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
จังไดบัดนี้เบิดกระสอบเดียว
รถกระสอบเดียวย่างถนนยังไง
มักใหญ่ เฮ้ยงามคักลูกสาวบิ๊กอุทัยเด้อค่ะเพิ่นนี่มีเจ้าของไปเหรอ
ย่างถนนเรียบ ยั่งครับยั่งครับ
เฮ้อ
ตัวนี้ยัง
จักเดือนแล้ว
ตัวนี้แปดเดือนครับ
แปดเดือนแล้วเนาะค่ะ
เดือนกว่า
ลำคิงยาวข้ออันตันอยู่เลยบัดนี้ป๊าดเปลี่ยนไปโตคนละคนเลยเป็นคนละโตไปเลย
เปลี่ยนหลายอยู่ครับ
อันอันอันพร้อมเปิดบ่เนาะเหรอ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมติเปิดไปไลฟ์เป็นได้แล้วตอนนี้
ตัวนี้เปิดไว้เก้าหมื่นห้าครับ เก้าหมื่นห้า
อย่าปากดังอย่าปากดัง อย่าปากดัง
ไม่ต้องปากไม่ต้องปาก
ผม
บ่ต้องปากสั่นถ้าว่าซ้ำนั่นนั่น
เออผมว่ามัน เง่าดีไหม ผมไปเห็นทีแรกผมติดใจเลย ที่แรกไปซื้อคนละตัวเลย
อย่าปากดัง
ไปพ่อ
เอ้ยอย่าอย่าปากดัง
ซ้ำซ้ำซ้ำโมผมไปว่าที่ไปเอาตัวหนึ่งไปเห็นตัวหนึ่ง
ปา ด
นี่ยังว่า
มันเป็นตัวใหม่เลยเด้ค่ะ
มันเป็นตัวใหม่ครับ
แมน
เออ
ดีได้ผลดีเลยฮะวะ
ดี
อ่างลงดีกว่าแม่แต่ก่อนนี่
นี่ไงเลยว่า ให้กินแค่สอบเดียว
จานมามันบ่ทันได้อ่างอยู่
แล้วบ่ได้ให้
เนาะ
นี่มันกินข้าวเดี๋ยวบ่ได้กินหลายพร้อมเด้
กินหลายเด้ครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้บอกว่าบ่บ่คันได้ฮู้ว่าสนามไหนมีแน่นี่นะก็เลยบ่ได้อัดบ่ได้หยัง
ค่ะ ก็เลยให้กินไปเรื่อยๆ
กินไปเรื่อย
กินเรื่อยๆอันกินแบบ
เนี่ยแม่ แก้วเดียวก็ได้ผลสำนี้เด้อพี่น้อง
ถ้วยนึง
พี่น้องครูอิงถึงบอกว่าบ่ต้องให้หลายนะคะบ่ต้องให้หลาย ทดสอบเบิ่งว่ามันดีหรือบ่ดี ให้แก้วเดียวต่อขับนะคะให้แก้วเดียวต่อขับเท่านั้น เพื่อทดสอบเบิ่งว่าของเฮาดีหรือบ่ดี
ยังว่า
นะคะ งามคักแล้ว
ๆสีฝนก็สิ
ปาดแปดเดือนพี่อ๊อฟ
จำผมก็ว่าแม่นอันนี้ก็บ่ค่อยได้อาบน้ำเลยแต่เกียก
บ่แม่นสิมีเจ้าของแต่มื้อนี้ซะบ่ฮือ
นะ
รถเท่าใดอย่าฝ่าปากบ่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 ปากอย่าปาก <laughs> อันนี้สิลงคลิป YouTube ได้นี่บ่แม่นลงตอนแรกว่าสิไลฟ์สดไลฟ์บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่า
มันเรามันไหล
<laughs> ไลฟ์ยามนี้บ่ได้ โอเคปะยางเขาคอกบาทนี้นี่เด้อค่ะ ผลของการใช้เนื้อถั่วเหลือง เบิ่งนะคะ ตอนอีน้อยๆตะเกามากนะคะบ่ได้งามปานนี้เด้อค่ะ สีมองๆนะคะดำๆมองๆแต่มาบาดนี้ท้องเหลืองอุยหุยอยู่ เนื้อหนังขึ้น อันอันลูกชายนี่เดือนจักเดือนก็
ใช่นี่หกเดือนครับ
หกเดือนสิซ้ำเอื้อยแล้ว โพดแล้ว
หกเดือนกับ
มาใหม่ๆจอยดำๆ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คือวันที่
อยู่ว่าเป็นกล้วยอยู่นะ
สิบกว่ามื้อหกเดือนกับ
อืม ค่ะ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 
เอากล้วยหมูผม ไอ้กินซ้ำกันไอ้กินล้างก็ได้ยังไม่ควรโทษ
เอาอีหลีเหรอครับผมก็ว่าอันกันเลยเอากินมื้อละ
ใช่
ปลาสีทองเลยแหม่งามคัก
เร่งใจว่าเฮ้ยทำเนียนสิได้บ่กันสิใส่ทีละ
แล้วก็เพิ่นก็ให้ยาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้วิธีการกินของเฮาให้กินแบบใดเนื้อถั่วเหลืองกับอีหยัง
กับข้าวโพดสับครับ
กับข้าวโพดซับเนาะอุ้ยนั่นล่ะค่ะสูตรมัน สูตรมันก็คือโรยข้าวโพดซับน่ะสิอ้วนไวค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ
ด้วยเลยข้าวโพดสับ
อ่าจะได้ก็ฝากนะคะ ฝากคอกนี้แน่เอาไปยกยกลงมาค่ะ ไปยกผลิตภัณฑ์เฮามาโชว์พี่โชว์น้องแน่
เอาหัวอาหารให้คือเราแต่ว่าให้สองถ้วย
พี่อ๊อฟ ไปเปิดท้ายโชว์ผลิตภัณฑ์แน่บัดนี่ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องผลิตภัณฑ์ของครูอิงนะคะ ที่ครูอิงเป็นตัวแทนขายให้เพิ่นนี่ เป็นแบบใดนะคะ เนื้อถั่วเหลืองเด้อค่ะตัวนี้นี่เป็นเนื้อถั่วเหลืองที่ผ่านกระบวนการเฮ็ดให้สุกแล้วนะคะ อบแห้งสุกเรียบร้อยแล้วเอามาบดละเอียดนะคะ เป็นเนื้อถั่วเหลืองล้วนๆเลยนะคะ สุดยอดอาหารเสริมนะคะ โปรตีนสูงสูงหลิวเลย สูงกว่าหัวอาหารทุกสูตร นะคะ สูงกว่าหัวอาหารทุกสูตร แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนนมผงเลยนะคะ ลักษณะเป็นเหมือนนมผงเลย เป็นละเอียดละเอียดเลยนะคะ โปรตีนแก้วนึงนี่ก็ แก้วเดียวนี่ก็ให้โปรตีนสูงแล้วนะคะ สูงกว่าหัวอาหารทุกสูตรเลยนะคะ แล้วก็บ่ต้องใส่เปลืองพร้อม รุ่นนี้ครูอิงใส่นี่นะคะ ใส่กระสอบหนึ่งต่อสองสัปดาห์สำหรับควายแปดตัวสำหรับควายแปดตัวหนึ่งกระสอบใช้สองสัปดาห์นะคะ เพราะว่าให้หนึ่งแก้วต่อ ต่อตัวนะคะ นี่แหละนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ โอเค การันตีไหมคะ
การันตีครับตัวนี้
การันตีว่าดีจริงนะคะเพราะว่าเห็นผลกับเจ้าของเอง
ดีจริง เห็นผลกับเจ้าของเอง
ใส่แค่แก้วเดียวเนาะ
ครับผมแก้วเดียว
นะคะ ควายงามขึ้นมื้อนี้สั่งอีกสองนะคะ ลูกค้าเก่า เดี๋ยวคุยมีของแถมค่ะ
ดีจริงตัวนี้ดีจริง
อืม
มามาเร็วมาเร็ว
มา มา
มาเร็วสายฝ่าเร็ว
มีของแถมนะคะ ของแถมตัวนี้นะคะ เป็นน้ำน้ำปลาร้านะคะ บ้านเองนะคะ ตัวเดียวจบบ่ต้องใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่ผงชูรสเพิ่มนะคะ ใส่หน่อยใส่ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่แล้วแซ่บแซ่บหลายนะคะ
เป็นทรงทรงออกนอก
โชว์โลโก้ของแถมค่ะ
ครับโอเค
โอเค มาบอมา
ไปไปกินหัวอาหาร
อุ้ย
มาแล้วมาลูกมาแล้วมา
บัด
มาแม่มา
มาแล้วมาพี่มาแล้วมามา
มาลูกมาเร็ว
กินหัวอาหารที่กระสอบเด้อ
มาเด้อนี่เด้อนี่เด้อแม่แม่นี่มา
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you.